ถ้าเราทำเศรษฐกิจของเรานะคะโดยใช้การสร้างสรรค์นะคะในทุกมิตินะคะก็จะเกิดให้เกิดรายได้นะคะในจังหวัดนะคะซึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ชุมชนนะคะถึงจังหวัดนะคะก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะคะในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมก็เหมือนกันนะคะกระทรวงวัฒนธรรมเราก็ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์นะคะในเรื่องของ 5F นะคะในการที่จะผลักดันนะคะในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจนะคะสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะโดยใช้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่นะคะ
โครงการที่เราทำปีนี้ค่ะเป็นเรื่องของลำพูนเศรษฐกิจสร้างสรรค์เหมือนกันนะคะซึ่งในโครงการเราก็มีการโฟกัสไปค่ะในเรื่องของอาหารของลำพูนนะคะว่าลำพูนมีลำไยนอกจากลำไยจริงๆมีอะไรมากมายมากกว่านั้นทำยังไงให้คนที่มาเที่ยวลำพูนแล้วก็ได้ลองลิ้มชิมรสแล้วก็คิดว่าเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งสร้างสรรค์อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องของแฟชั่นนะคะซึ่งแฟชั่นก็จะเป็นเรื่องของหัตถกรรมซึ่งตัวนี้ดร.ราชพันธ์ก็ได้ดำเนินการว่าในลำพูนเองค่ะมีหัตถกรรมหลายอย่างเรื่องผ้าเนี่ยโดดเด่นมากผ้าไหมยกดอกลำพูนอะไรที่เป็นแบบเป็นของลำพูนจริงๆหรือว่านอกจากตัวผ้าเองตัวโคมตัวอะไรนะคะมีอะไรที่เอามาโชว์เป็นเรื่องของสร้างสรรค์ได้นะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของฟิล์มเนี่ยโครงการเราค่ะมีท่านอาจารย์ธนิเทศจากคณะวิจิตรศิลป์ทำเรื่องของเสียงซาวเสียงในลำพูนว่าแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยเสียงมีเป็นเสน่ห์อย่างไรแล้ววันนี้มาร่วมกับเป็นเรื่องของฟิล์มได้
จังหวัดลำพูนมี หลายสิ่งหลายอย่างมากที่สามารถขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาต่อไปได้นะคะ แล้วก็รวมถึงไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่วัฒนธรรม 5F ที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของลำพูนนะคะ ก็จะเห็นว่ากิจกรรมหลาย ๆ อย่างเนี่ยขับเคลื่อนได้ด้วยทั้งคนในชุมชนเองแล้วก็คนจากข้างนอกด้วยนะคะ กิจกรรมต่างๆ ผลิตภัณฑ์สามารถขยายสู่ภาคบริการท่องเที่ยวและบริการได้นะคะ แล้วก็บรรยากาศของเมืองที่มันสวยงามนะคะ แล้วก็น่าอยู่ แล้วก็การคมนาคมก็สะดวกสบายนะคะ
สำหรับผมเองนะครับในฐานะทีมงานหนึ่งของมช.เหมือนกันนะครับฝากในนามของคนลำพูนด้วยนะครับว่างานอย่างเงี้ยงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทั่วไปมันจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าพวกเราไม่ช่วยกันอยากจะขอฝากและก็ขอทุกคนทุกท่านช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นๆได้เห็นด้วยครับผ่านโซเชียลมีเดียที่อยู่ในมือท่านนะครับพวกเราทุกคนมีสื่อโซเชียลมีเดียหมดแล้ว Line Facebook Twitter WeChat ต่างๆนานานะครับโพสต์ไปเลยครับโพสต์โพสต์โพสต์อินทยงยศนี่ก็โพสต์ไปเลยครับให้คนที่อยู่นครสวรรค์อุทัยธานีสุราษฎร์ธานีให้เขาเห็นเราด้วยและให้เขานึกถึงเราแล้วก็อยากจะมาเที่ยวกับเราบ้านเราอย่างนี้ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยกันด้วยนะครับ